อ้า เออเออเออ เออเออท่านอาจารย์ อ้าอ้า ไม่
ฮ่า ข้ารักษาแผลให้เจ้าแล้ว
ถึงจะบอกว่าเป็นการแสดงเพื่อตบตาเขาผู้นั้น แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยไม่ใช่เหรอ
<laughs> ดูเหมือนว่ายังไงจูเลียก็เกลียดเจ้าอยู่ดีแหละนะ <laughs> บทที่เก้า ผู้ที่กลายเป็นราชา ฮะ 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 เอ๊ะ ใช่ที่นี่แน่เหรอ
พี่ริวบอกว่าให้มาที่นี่นะ อ๋อ พี่
ฮะ
อ๋อ พี่ริว
<laughs> เออ เจ้าพูดถูกนะ เจ้าพวกนี้ก็แค่เด็กตัวน้อยๆเอง
ไม่ใช่ใช่ไหม พี่ริวไม่จริงใช่ไหม พี่คงจะไม่ได้ทรยศพวกเราใช่ไหม
เฮ้ย ทำอะไรลงไป เฮ้อ ฮะ ฮะ
โอมนะโมตัสสะ ถ้าตัดแล้วไม่สระก็คันหัว
ประตู เปิดออกแล้ว
โห